สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับข่าว TFS หรือว่า Thailand สยามครับนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายพอนะครับ จะมาเล่าข่าวผ่านทาง Skyblock นะครับ วันนี้ Skyblock นะครับ โอเค ข่าวตอนนี้คุณเมจิกำลังมีของใหม่ขึ้นมาในDiscovery Skyblock นะครับ ก้าวต่อมา ใครเคยทำแบบนี้บ้างครับ ใน Skyblock ไปเกรียนดินไง อ่ะ เกรียนดินนะ ผมไม่ชอบไปนะ เกรียนดินแบบนี้ นะ เอาขวดดินมาแล้วเอามาให้ตัว ตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่ ฮะ นะครับ ก็ข่าวเที่ยงนี้ ผม มาบอกไปละ เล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 ถุยโอเค ทางนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่เป็นการเล่าข่าวธรรมดานะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุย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  ถ้าชอบ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยถูกใจถูกใจ ปุ่มไลค์มันมีอยู่นะครับ หรืออยากจะให้อ่านข่าวต่อ ช่วย ใส่ความคิดเห็นกันไว้ด้วยครับ วันนี้ไปละบ๊ายบาย